สวัสดีครับ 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 <laughs> อะไรนะ
เดี๋ยวเรารีบเลยขนาดนั้นอย่าเพิ่งถ่ายเลย
ได้ได้
วันนี้ทุกคนให้กำลังใจเธอ
โอ้ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณทุกคนที่ที่มาวันนี้มากเลยครับ น่ารักกันสุดๆเลย
งั้นขออนุญาต
ได้ครับ ได้
อยากพูดเลยพูดเลย
ได้ ได้ได้เลยก่อนอื่นขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ที่มาในวันนี้แบบโอ้ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ในตลอดช่วงระยะที่ผ่านมาอย่างเงี้ยก็จริงๆเอ่อที่ที่ผมออกมาพูดในวันนี้เพราะว่าผมอยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากผมเองนั่นแหละเนาะเพราะที่ผ่านมามันก็จะมีกระแสข่าวมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันออกมาแล้วมันกระทบจิตใจของคนที่ผมรักทุกคน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวของผมคุณแม่หรือว่าครอบครัวของเฟิร์นอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนได้ฟังจากปากผมเองดีกว่านะครับแล้วก็ที่ผ่านมา ผมก็อาจจะยังไม่ได้ออกมาทันทีอะเนาะเพราะว่าผมก็มีหน้าที่ของผมยังคงต้องทำงานปกติ แล้วก็เอ่ออย่างที่แจ้งไปให้ทุกคนได้ทราบอะครับว่าเออผมก็พยายามเอ่อบริหารจัดการสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ก็วันนี้ก็ได้ออกมาชี้แจงด้วยตัวเองแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ที่ที่ให้กำลังใจแล้วก็รอมาวันนี้นะครับ ก็เอ่อจากสิ่งที่ที่ที่เป็น
กระแสข่าว
กระแสข่าวอะครับก็ก็ต้องพูดตรงๆว่าตอนนี้เหมือนผมกับเฟิร์นก็ทำความเข้าใจแล้วก็เอ่อทบทวนตลอดตอนนี้เราก็ได้ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันนะครับ ซึ่งมันมันมันเป็นอะไรที่น่ารักนะครับ เราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดอะไรเลย แต่ว่าเรามีแต่ความหวังดีความจริงใจ มีแต่ความความหวังดีที่มอบให้กันตลอดเลยครับผมวันนี้เราก็เลยโอเค เราตัดสินใจถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันครับผม
ถ้าถามถึงสาเหตุหลักๆเลยอะค่ะที่ทำให้ต้องถอย
จุดที่ อ่าจุดที่ตัดสินใจแบบนี้คืออะไรเอ่ย
มันเกิดจากอะไรอะคะน้องนาย
อืมครับ <coughs> คือคืออย่างแรกเนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเราสองคนเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องงานหน้าที่เราเป็นหลักมากอะเนาะพี่ๆหลายๆคนก็ทราบดีว่าเวลาเราทำงานมีคนรอร่วมงานกับเราเป็นร้อยคนอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะอะไรเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ หรือว่ามีสิ่งอะไรขึ้นก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าหน้าที่ของเราสำคัญมาก่อนเสมอนะครับซึ่งอะไรที่มันกระทบหน้าที่หรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพูดคุยกันตลอดนะครับมันเป็นเรื่องปกติอะนะครับ แล้วก็เรื่องเอ่อสิ่งที่เกิดขึ้นหลาย ๆ คนก็คงจะต้อง <laughs> เอ่อเหมือนมันมีข่าวออกไปหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยหลาย ๆ คนก็จะเพ่งไปที่แม่ผมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับผมซึ่งผมก็ต้องพูดตามตรงว่าตรงตรงเนี้ยนะครับผมก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นการบริหารจัดการของตัวผมเอง ซึ่งมันไม่มีใครมันไม่มีใครที่ต้องโทษเลยนอกจากตัวผมเองที่ผ่านมาผมเอ่อเรียกว่าใช้คำว่า balance ความสัมพันธ์ได้ไม่ดีเองนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละครับผมอืม
ตอนไหนหรือจุดไหนที่เรารู้สึกว่ามันมันถึงเวลาที่แบบต้องทบทวน ความสัมพันธ์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนไหนล่ะ <laughs> เออมันมันบอกมันบอกไม่ได้หรอกครับว่าตอนไหนแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยผมที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่บนพื้นฐานของความรักแล้วก็ความหวังดีที่มอบให้กันตลอดไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ครับผมแล้วก็ครับโทษทีครับ
เรา เราเคยหาคำตอบไหมคะว่า มันมีวิธีไหนบ้างที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปรอด ก่อนที่จะตัดสินใจจบแบบนี้
มีหาคำตอบไหมคือผมเชื่อว่าบางเรื่องเนี่ยมันมันมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของเหตุผลแล้วแหละแต่ตราบใดที่มันอยู่บนพื้นฐานของความรักความหวังดีความเข้าใจกันเนี่ยทุกอย่างมันเป็นเรื่องของของเวลาแล้วล่ะครับผมใช่ประมาณ
แสดงว่าที่ผ่านมาเราก็ยอมรับว่าตัวเราอาจจะ manage เวลาให้กับทางฝั่งของครอบครัวคือคุณแม่แล้วก็ทางน้องใบเฟิร์นเนี่ยได้ได้ไม่ดีพอมันเลยอาจจะเกิดปัญหาตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะที่นำมาสู่การที่จะต้องแบบว่าเออทบทวนความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย
ตัดสินใจแบบนี้
อืมคือจริงๆต้องบอกก่อนว่าครอบครัวผมก็เหมือนครอบครัวปกติหลายๆคนนั่นแหละเราอยู่กันสองคนมาตั้งแต่เด็กอะเนาะแม่ผมก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เก่งมากแล้วก็เลี้ยงสู้ชีวิตมากอะนะครับผมอย่างที่หลายๆคนได้ติดตามอะนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวเป็นเรื่องปกติเหมือนครอบครัวทั่วไปตัวผมเองก็มีปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วมันยังยังแก้ได้บ้างแก้ไม่ได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเกิดขึ้นมานานแล้วล่ะครับซึ่งผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่อันเนี้ยผมจะขอไม่ลงรายละเอียดแล้วก็ขอขอให้มันเป็นแบบสิ่งที่จะทำให้ไม่กระทบกับครอบครัวผมแล้วก็สต่อสภาพจิตใจอะไรอย่างเงี้ยแล้วกันนะครับผม
ในวันที่นายตัดสินใจว่าโอเคเราจะต้องจัดการเรื่องนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ทำไมถึงเลือกที่จะจัดการด้วยวิธีนี้อะคะมันไปไปต่อไม่ได้แล้ว
มันไม่ใช่ไปต่อไม่ได้ครับผมมันมันมีแต่ความหวังดีความจริงใจให้กันเฟิร์นเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆนะครับถ้าใครได้รู้จักเขาดีหรือติดตามมาตลอดเป็นคนที่กตัญญูกับครอบครัวมากเป็นผู้หญิงที่เอาความรู้สึกคนอื่นขึ้นมาก่อนตัวเองเสมอนะครับแล้วก็เอ่อ เขาเป็นคนเขาเป็นคนแบบคนเก่งอะครับผมเหมือนทำงานในวงการมา ยี่สิบ กว่าปีนะครับมีมีแต่ความจริงใจที่มอบให้กับทุกคนแล้วก็ผมโชคดีนะที่ที่เราได้รู้จักกันมันเป็นเพื่อนกันถึงว่าเราได้ลองคบกันได้อะไรแล้วสุดท้ายมันมีแต่แบบความรู้สึกดีๆมีแต่ memory ดีๆที่เกิดขึ้นนะครับทุกช่วงเวลามันเป็นช่วงที่ดีมากๆน่ารักมากๆเลยครับแล้วก็มาวันนี้ผมก็แค่รู้สึกว่าเราก็พูดคุยกันอย่างความจริงใจแล้วก็ใช้ความซื่อสัตย์ต่อกันที่เกิดขึ้นแล้วก็มีแต่ความหวังดีไม่มีคำไหนนอกจากคำนั้นเลยก็ได้ตกลงกันแล้วก็แค่ถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันแต่มันไม่ได้หมายความว่าในอนาคตเราจะแบบหรือว่าตอนนี้เราจะไม่ได้ส่งกำลังใจให้กันเลยเราจะแบบไม่ได้คุยกันเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นเลยครับเรายังคงมี
ช่วง ช่วงที่ตัดสินใจว่าจะถอยมาเป็นเพื่อนกันเนี่ยค่ะมันเกิดขึ้นหลังจากที่กลับมาจากทริปนั้นเลยหรือว่า
การ
นานหรือยังคะหรือว่าเป็นช่วง commit แล้วว่าเป็นเพื่อนกันนะอย่างเงี้ย
มันก็หลังเลยครับผมแต่ผมขอไม่ลง detail เรื่องไทม์ไลน์แล้วแล้วกันเนาะอืมนั่นแหละครับ
อะไรที่เปราะบางที่สุดในการตัดสินใจครั้งเนี้ย
อะไรที่เปราะบางที่สุดผมว่ามันไม่ได้มีอะไรเปราะบางนะครับเพราะทุกอย่างมันเป็นความเข้าใจกันอย่างที่ผมบอกไปว่าทุกอย่างอยู่บน พื้นฐานความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นคนรักกันหรือว่าอะไรก็ต้องฟังแล้วก็เข้าใจแล้วก็เคารพทุกคนนะครับการตัดสินใจเพราะมันเป็นเรื่องปกติมากเลยครับผมแต่ว่าที่สำคัญก็นั่นแหละครับมีแต่ความปรารถนาดีให้กันตลอด
ยากไหมครับนายเพราะว่าแบบตัดสินใจในช่วงเวลาที่เราเองก็ยังแบบดูยังมีความสุขอยู่มากๆอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนเป็นห่วงสภาพจิตใจของน้องนายด้วย
ครับ
กับกับความสัมพันธ์นี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมผมก็บอกไม่ได้หรอกตัดสินใจอย่างที่บอกมันบางอย่างมันก็ใช้ มันอาจจะไม่มีเหตุผลนะครับผมแต่ว่าเราอยากเห็นคนที่เรารักทุกมีความสุขนะเราอยากเห็นคนที่เรารักมีแต่รอยยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่เสมอเพราะฉะนั้น อยู่ที่ใจเราว่าเราปรับตัวเข้าหามันหามันยังไงเรา ยอมรับมันได้ไหมแต่ว่าผมรู้สึกว่า ผมก็ใช้ชีวิตโดยแบบ ใช้หลักการแบบการเปลี่ยนแปลงของชีวิตมันอยู่เสมอมันเป็นเรื่องปกติที่มันจะเกิดขึ้นได้นะครับ
สภาพจิตใจถือว่าโอเคไหมคะเพราะหลายคนเป็นห่วงน้องนายเหมือนกันกับ
ได้คุยกัน
ครับ
สภาพจิตใจของเราเลยเพราะว่าก็เหมือนคนกลางนิดนึงเนาะ
ครับ ถามถึงสภาพจิตใจเหรอครับก็ ผมเชื่อว่าถ้ามันเกิดเรื่องแบบนี้มันก็ต้องไม่มีใครโอเคอยู่แล้วแหละเป็นปกติของมนุษย์ที่มันจะแบบเรียนรู้การเสียใจการที่แบบอะไรต่างๆเกิดขึ้นอย่างเงี้ยแต่ทุกอย่างมันก็คือการเติบโตของคนคนหนึ่งที่มันจะต้องเจอนะครับแล้วก็เอ่อ ผมโชคดีที่มีกำลังใจดีมีคนรอบข้างที่น่ารักมีทั้งคนรอบข้างฝั่งผมมีคนรอบข้างเอ่อเฟิร์นมีทุกคนที่แบบมีแต่ความหวังดีแล้วส่งกำลังใจให้เราทั้งคู่ผมมองว่าอะไรตรงนี้เป็นสิ่งที่แบบ มีค่ามากๆมากๆมากๆเลยครับผม
นายดูแลนายดูแลความรู้สึกตัวเองยังไงตอนเนี้ย
ได้คุยกับทั้งเฟิร์นและ
อ่ะอ่ะไหนก่อน อะไรนะครับ
นายดูแลความรู้สึกตัวเองยังไงคะตอนเนี้ย เพราะว่าน่าจะ
ผม
hurt
จริงๆ ผมยังคงต้องทำหน้าที่ต่อในทุกๆวันครับเพราะว่ามันมันเป็นสิ่งที่เราล้มไม่ได้เนาะ เรื่องความการดูแลความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของเวลาทุกคนต้องมีเวลาให้ตัวเองได้ค่อยๆคิดได้ค่อยๆทบทวนได้ค่อยๆยอมรับเพราะฉะนั้นผมมองว่ามันเป็นเรื่องปกติของชีวิตมนุษย์มากเลย
นายได้คุยกับทั้งเฟิร์นทั้งคุณแม่เรียบร้อยแล้ว ทั้งสองคนเข้าใจในการตัดสินใจครั้งนี้ยังไง
คุยครับ คุยครับคุยครับก็เข้าใจกันดีครับผม
อืม
อันนี้ถือว่าเป็นการจบความสัมพันธ์ทั้งที่ยังรักไหมคะน้องนาย
ไม่ได้เรียกว่าจบความสัมพันธ์นะครับ <laughs> ไม่ไม่เรียกว่าจบความสัมพันธ์คืออย่างที่บอกว่าเราถอยกลับมาเป็นเพื่อนกันเราไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกัน เรายังส่งกำลังใจให้กันอยู่
คือแค่กลับมาอยู่ในเส้นของ friend zone เหมือนเดิม
<laughs> ก็เพื่อนนะครับกลับมาถอยกลับมาเป็นเพื่อนก่อนเนี่ยความ มันอย่างที่ผมแจ้งทุกอย่างเลยว่าเออเราไม่ได้โกรธเกลียดไม่ได้ตัดขาดกันไปครับ
ในวันนี้เฟิร์นเขารู้ไหมคะว่าวันนี้นายจะออกมาพูด
ถ้าถึงจุดหนึ่ง
รู้ครับส่งกำลังใจให้กันครับ
ถ้าถึงจุดหนึ่งที่อะไรมันลงตัวแล้วก็ยังจะได้เห็น moment ของนายกับเฟิร์นในฐานะเพื่ ได้อยู่เหมือนเดิมใช่ไหม
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนอยู่เหมือนเดิมนะครับไม่เคยมีความรู้สึกที่เปลี่ยนไปเลยนะครับก็ยังมีความหวังดีแล้วก็ยังต้องทำหน้าที่ให้กำลังใจกันตลอดนะ
พี่สามารถคาดหวัง
ส่วน จ้ะ อะไรนะ
ความสัมพันธ์
จะให้กลับ
ในอนาคต
เออ
บ้างไหมคน
เออ
เอ่อ
สำหรับสำหรับแฟนๆที่แบบ
เวลามันอาจจะช่วยอะไร
ครับ
ที่รักและ
เวลาอาจจะช่วยอะไรให้แบบกลับมาดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมมันมันมันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆคนเป็นมันเป็นอะไรที่ตอบไม่ได้ตัวผมเองก็ตอบไม่ได้หรอกครับแต่ว่าวันนี้เราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าเราต้องให้ space แก่กันและกันมันเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะครับในความสัมพันธ์เนี่ยแล้วก็ เอ่อที่ผ่านมาเรามีความเชื่อใจกันไว้ใจกันตลอดเพราะฉะนั้น
เบรกอารมณ์นิดนึง
อ่านั่นแหละนั่น นั่นแหละอ๋อแล้วก็ ผมผม ผมขอพูดถึงกระแสข่าวที่แบบเออผมผมติดตามนะพูดตามตรงเรื่องแบบอ่ะมีมือที่สามไหมอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมอยากจะพูดเลยว่า ไม่มีไม่มีแน่นอนนะครับตลอดที่เราคบกันมาแบบ มันมันอบอุ่นมากเลยนะเพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้ทุกคนเอาเรื่องนี้ไปวิพากษ์วิจารณ์กันต่อผมบอกตรงนี้เลยว่าไม่มีอย่างแน่นอน
กับเรื่องที่มันเป็น
กระแสข่าวมันมีผลกระทบต่อนายแค่ไหนเพราะว่ามันไม่มันคือมันเยอะมากมีเรื่องราวเกิดขึ้นเยอะมากอย่างเงี้ย
แล้วมันมีการพาดพิงคนนั้นดีคนนี้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
มันเป็นเรื่องปกติของอาชีพผมพูดตามตรงมันเป็นเรื่องปกติแล้วทุกคนมีสิทธิ์ที่จะอ่านข่าวและมีวิจารณญาณนะครับแต่ผมก็เชื่อนะว่าทุกอย่างเนี่ยที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรามีทัศนคติที่ดีเนี่ยมันจะโชว์ให้เห็นว่าเรามองมุมหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆหรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตเรายังไงกันแน่
แต่มันกระทบต่อหลายๆฝ่ายในฐานะคนเออในฐานะคนกลางที่แบบ
มันกระทบ
จะต้องจัดการเรื่องนี้อะความรู้สึกในช่วงเวลาที่ผ่านมามันเป็นยังไง
มันยากลำบากยังไงบ้าง
ผมเชื่อว่าทุกคนแบบ มันต้องมีช่วงยากลำบากในชีวิตอะครับเกิดเป็นมนุษย์มันต้องมีทุกข์มีสุขบ้างอะเนาะแต่ผมรู้สึกว่าการเจอความยากลำบากบางครั้งมันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะมันกำลังบอกบอกว่าเออเราได้เติบโตขึ้นนะ เราไม่ได้ย่ำอยู่ที่เดิมเราไม่ได้อยู่ใน comfort zone ของเรานะอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น ผมมองว่ามันเป็นอุปสรรคในชีวิตที่หลายๆคนอาจจะต้องเจอกันอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าสุดท้ายอยู่บนพื้นฐานของความรักความเข้าใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วครับผม
เราเราเติบโตมายังไงบ้างเรามองตัวเอง
กว่าจะได้คบกันมันใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งอะน้องนายกว่าจะได้คบกันใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งแต่ว่าในวันที่แบบลดสถานะปีกว่าๆเองนายเสียดายหรือว่ารู้สึกว่ามันเร็วเกินไปบ้างไหมครับ
<laughs> อะไรนะ อืม ที่ผ่านมาไม่เคยรู้สึกเสียดายอะไรเลยนะเราใช้เวลาแบบคุ้มค่าทุกวันทุกวินาทีเลยจริงๆนะมันมี มันมีความสุขมัน happy ทั้งคู่เลยอะแล้วก็ไม่มีอะไรเสียใจเลยเพราะว่าเราทำเต็มที่ที่สุดแล้วอย่างเงี้ยครับผม
ความรักครั้งนี้ให้อะไรกับนายบ้าง
สามารถ
อะไรนะครับ
ความรักครั้งนี้ให้อะไรกับนายบ้างคะทุกอย่างที่ผ่านมาทุกเรื่องเลย
ให้อะไรกับผมเหรอครับ มัน อะไรนะ
ความรู้สึกดีๆนะ
<laughs> มันมันแน่นอนแหละการมีคนรักมันเป็นเรื่องที่ดีแล้วยิ่งเจอคนรักที่เอ่อเป็นคนที่แบบอบอุ่น มีความกตัญญูซื่อสัตย์จริงใจพูดกันทุกเรื่องมันเป็นสิ่งที่ดีแหละแล้วก็มีแต่ความหวังดีมัน ผมรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตมันก็เป็นสิ่งที่มัน มันอาจจะต้องเจอถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ได้แบบดีไปซะทุกอย่างแต่มันก็เป็นปกติของชีวิตมันทำให้ โตขึ้นนะผมก็เรียนรู้ไปกับช่วงเหตุการณ์ชีวิตเวลาเท่าที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตขึ้นมาได้อย่างเงี้ย
ใบเฟิร์นถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตนาย
เขาเป็นผู้หญิงที่ดีที่สุดในใจผมเลย
อ่ะแสดงว่าสามารถเจอกันได้ร่วมงานกันได้ใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าปกติแต่ว่าตอนนี้เราให้พื้นที่กันและกันเนาะแล้วก็ให้ space กันและกันแค่นั้นพอครับผม
แฟนๆที่ให้ความใจเธอพูดเขาที่หนึ่งที่คอย support เธอตลอดเวลา
แฟนๆที่ให้กำลังใจเรา
กำลังใจ
ครับครับ
ขอบคุณกำลังใจเยอะมากอยากแบบ
ได้ได้ก็โอ้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เอ่อติดตามเราทั้งเรื่องชีวิตส่วนตัวแล้วก็เรื่องงานมาตลอดแล้วเป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับพวกเราแบบ happy มีความสุขมากๆเลยแล้วก็ ขอขอบคุณพี่ๆนักข่าวทุกท่านด้วยนะครับที่แบบน่ารักกับพวกเรามาตลอดแล้วก็ขอบคุณเอ่อคนรอบข้างพวกเราทั้งคู่เลยนะครับแล้วก็ขอบคุณ คุณพ่อของคุณแม่เฟิร์นที่เอ็นดูผมมาตลอดนะครับแล้วก็ ผมมองว่ามัน ทุกอย่างมันอยู่บนพื้นฐานของความรักนะครับแล้วก็ มันมีแต่ความเข้าใจกันเพราะฉะนั้นถ้าบางอย่างมันใช้เหตุผลไม่ได้มันก็คงต้องปล่อยเป็นเรื่องของเวลาแล้วล่ะครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
อ่ะ insert ถ่ายรูปกันค่ะ
ได้ครับ
ถอยลงโทรข้างหลังนะ โคตรไกลไปปะ
ไกลไปเหรอ
ไกลไปได้กลับมานี่
โอเค
กว้างกว้าง แนวนั่งนั่งแนวนอนนะ
อุ๊ยจริงๆผมลืมลืมพูดอีกอย่างหนึ่งที่อยากพูดนะ
ว่าอย่างไรอ่ะพูดได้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 กลับมากลับมาได้กลับมาลูกกลับมาลูก
พูดได้ไหม โอเค
ทุกคนยังไม่จบนะคะ
เออขออีกนิดนึงแล้วกัน
เออนิดนึงอันนี้
คือคือผมผมก็ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจตรงกันนะแล้วก็ฟังจากปากผมเรื่องที่แบบเออผมขายรถ
อ่า
จริงๆผมมันเป็นเรื่องปกติของชีวิตผมมากเลยคือแบบคนชอบรถรู้กันก็ซื้อมาขายไปอะไรเงี้ยแล้วหลังๆเรามีบ้านเราก็อยากเออทำบ้านเราให้เสร็จด้วยเนาะแต่ว่าวันหน้าผมก็มันก็เป็นเรื่องปกติอะซื้อมาขายไปอะเนาะแต่ว่าเรื่องที่เอ่อที่มีอะไรนะบอกว่าผมอะไรนะเอาไป
ไปเปย์ผู้หญิงผู้หญิง
เปย์ผู้หญิงใช่ไหม เออ <laughs> อันนี้อยากขอเคลียร์ก่อนนะเนาะเพื่อที่แบบให้ทุกคนได้เข้าใจตรงกันก็ จริงๆผมก็โดนสอนมาให้เป็นสุภาพบุรุษตั้งแต่เด็กเฟิร์นก็ทำงานมาตลอดยี่สิบปีเขาแบบ เขาเป็นคนน่ารักแล้วก็กตัญญูกับครอบครัวมาตลอดนะเพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องการดูแลผู้หญิงของผมเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติของผู้ชายที่ทำกันนะแต่เฟิร์นเป็นคนที่แฟร์มากนะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ข่าวนี้ออกไปอีกนะครับก็ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับผม
ยังมีอะไรไม่สบายใจอีกไหมลูก
อะไรนะ
ยังมีอะไรไม่สบายใจ
ไม่ได้อยากพูดนะ
วันนี้อยากให้น้องนายพูดทุกอย่างให้หมดมันจะได้แบบจบเรื่องทุกอย่างอะไร
มีอะไรน้องนายที่อยากอยากพูดอยากบอกไหมครับน้องนาย
หรอ
เงี้ยที่มันค้างคาใจ
อะไรที่มันแบบยังไม่สบายใจอยากพูดอยากอะไร
ขอคิดก่อนนะ อืมมันมันก็ไม่มีแล้วแหละก็ขอต่อไปนี้ก็ขอให้แบบเป็นกำลังใจให้กันละกันแล้วก็ ขอให้แบบเหมือนมอบแต่สิ่งดีๆให้กันแล้วก็ฝาก เป็นกำลังใจให้ทั้งผมและเฟิร์นแหละครับผมแล้วก็เดี๋ยวรอรอฟังเฟิร์นออกมาพูดว่ายังไงต่อไปนี้ก็ขอให้แบบเออทุกคนมีทัศนคติที่ดีแล้วก็มอบกำลังใจให้มอบความรักให้กันและกันทุกคนละกันครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เก่งมากลูก
ได้ครับขอบคุณนะครับ
พี่เต้ได้ไหม
พี่นายค่ะ
พี่นายมองไล่มาเลยก็ได้ มองไล่ไปเลยก็ได้มองไล่ไปเลยก็ได้นาย
ผีเสื้อค่ะ โอเคค่ะ
ไปเรื่อยๆไปฝั่งนู้น
นายคะฝั่งนี้หน่อยค่ะ นายกล้องพี่มองตรงนี้นึงค่ะกล้องนี้นะ เสร็จแล้วกล้องพี่ลูกกล้องพี่โอเคกล้องนี้นะคะกล้องนี้นะคะนายข้างบนหน่อยค่ะ
นายครับขอกล้องนี้หน่อยนะ
นาย น้องนายขอ นายขอกล้องพี่โซเบียมารีนหน่อยลูก
มาอยู่ฝั่งนี้มาอยู่ฝั่งนี้
ทุกคนแป๊บนึงนะคะ อันไหนย้อนอันนี้ไม่ย้อน นายฝั่งนี้ด้วยลูก นายฝั่งนี้ด้วยนะ น้องนายกล้องกล้องกล้องน้องนายกล้องพี่ด้วยครับ
หลอกให้ทีวีข้างหลังเลยค่ะ คนกล้องใหญ่ ไม่หลอกหลอกให้ทีวีข้างหลังหน่อยกล้องใหญ่ โอเคนะ อินเสิร์ตสุดท้าย
ไปดีด้วยไม่เจอนาน
นายเดินหน้าอินเสิร์ต
ได้จ้ะ
นาย นายนายกล้องนายกล้องนี้
ครับผม
แม่น้องจอยต้องหลบนิดนึง
แม่จอยแม่หนุ่ม
ครับ
นายนายกล้องนี้หน่อยนะครับหนึ่งสองอีกทีนะครับนายหนึ่งสอง
ครับ
เออทุกคนถ่ายรูปกันหน่อยมา
แม่ค่ะ ขอกล้องนี้หน่อยได้ไหมคะ โอเคค่ะ
น้องนายกล้องพี่นะลูกหนึ่งสองสามน้องนายน้องนายกล้องพี่ก่อน พี่เบลเรียก
อ่ะโอเคมาทุกคนมา
นายนาย นายกล้องนี้หน่อยนะ สองสามไหนอะครับ
โอเคนะคะอ่ะเอานายนายถ่ายรูปกับพี่ๆกันหน่อยมาลูกมา
ขอบคุณครับ ได้ได้ขอบคุณมาก
มามา เอาไปถ่าย
อยู่ตรงไหนดีล่ะอยู่